สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้ไม่เด็ดไม่ได้ เพราะว่าการจะมี Toyota Fortuner ที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆ และวันนี้นะคะมาแล้วกับตัว rare item ของเด็ดจริงๆ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น และได้รับการตรวจสภาพจากนี่เลยค่ะ Inspection วัน ทู Car ว่ารถเป็นรถเกรด A แน่นอน มีการการันตีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และการยังขอการันตีอีกคนหนึ่งว่าคันนี้นะคะ สภาพสวยจริงอย่างที่การรีวิวแล้วแน่นอนนะคะ และถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูรูปภายในภายนอกพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ ดูรูปไม่จุใจมาดูรีวิวของจริงกันเลยดีกว่า เพราะวันนี้นะคะ คันนี้การบอกเลยว่าไม่ดูไม่ได้ เพราะว่าการมีส่วนลดพิเศษสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด ตัวท็อปขับสอง และรุ่นนี้นะคะ การขอบอกก่อนว่าจะเป็นตัว Minor Change แล้วนั่นเองก็คือจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าสองข้างแล้วนั่นเองนะคะ และที่การบอกว่าความพิเศษนั่นก็คือไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์แล้วด้วยนะคะ ได้สีสวยๆ สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าสีเทาในเล่มทะเบียน แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ คนที่ดูคลิปนี้นะคะ การให้เลยทันที สามหมื่น บาทนะคะ ลดไปเลยนะคะ สามหมื่น เหลือเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับรถใหม่เพียงแค่ สองหมื่น เท่านั้นลูกค้าคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอก รีวิวแบบละเอียดยิบให้ลูกค้าดูเลยนะคะ จะได้รู้ว่าคันนี้สวยจริงนะคะ ไม่ได้หลอกลวงจริงๆนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ สภาพสวยมากๆ การันตีแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่ารถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนเข้ามาดูเลยค่ะ นี่โลโก้โตโยต้านะคะ สวยมากลูกค้าโครเมียมนี่คือเงาวิ้งมากเลยนะคะ อยากจะให้มาดูมาเห็นกับตาตัวเองจริงๆนะคะ โครเมียมอะไรนี่คือแทบไม่มีรอยเลยนะคะ แล้วก็ให้ทะเบียนนี้ไปเลย สี่พันเก้าร้อย นะคะ สี่เก้าศูนย์ศูนย์ และที่สำคัญไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี แล้วด้วยนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟตัดหมอกครบเลยสำหรับรุ่น สองจุดสี่ นี้นะคะ และนี่เลยตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กลาย two-tone นะคะ และภายในนี้ลูกค้าดูเลย โอ้โห ใหม่มาก ไม่มีสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ อันนี้การการันตีให้เลย และการบอกเลยว่าสีนี้นะคะข้อดีเลยคือดูแลง่ายนะคะ แล้วก็มองไม่เห็นริ้วรอยและที่สำคัญนะคะ เป็นสียอดนิยมตลอดกาลนั่นก็คือสีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีเทานั่นเองนะคะ การก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบสีนี้มากๆนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ค่อยล้างรถนะคะ หรืออยากจะให้รถใหม่ตลอดการแนะนำสีนี้แล้วดูหรูหราอีกต่างหากนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนี่ไล่มาเลยนะคะแล้วก็นะคะจะเป็นระบบ push start แล้วนั่นเองนะคะ มีกันสาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ พอเป็นตัวท็อปก็จะมาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ จะมีกล้องหลังครบเลย นี่เข้ามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คไม่มีไขแน่นอนนะคะ ตัวน็อตเดิมๆ สภาพแบบใหม่มากลูกค้า ใครอยากได้คันนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องไวนะคะ เพราะว่าสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลสุดหรูของ Fortuner นั่นเองนะคะ และความพิเศษการให้พรมเข้ารูปรอบคันไปเลย การบอกเลยว่าของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเพิ่งใส่ให้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้นะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าในตลาดแทบไม่มีสภาพนี้แล้ว และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในเลยว่าจะใหม่สู้กับภายนอกได้หรือเปล่าไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในนะคะ การบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner มากๆหรูหรา แล้วก็จะเป็นระบบ Push Start แล้วด้วยนะคะ เหยียบเบรกกด Push Start เลยค่ะ อ่าและสำหรับคันนี้นะคะ จะมีในส่วนของล็อกเทคล็อกเกียร์แล้วด้วยนะคะ นี่กุญแจก็จะมีให้ครบเลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูเบาะอย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นตัว Minor Change ก็คือจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเอง เบาะเดิมจากป้ายแดงนะ ลูกค้าไม่มียับไม่มีขาดไม่มีโอ้โหล้มเลยนะคะ เบาะใหม่มากๆนะคะ แล้วนะคะในส่วนของประตูนะคะโอ้โหใหม่มากๆจริงๆนะคะ และคันนี้นะคะนี่คอนโซลอะไรคือแบบโหสวยมาก บอกเลยว่าริ้วรอยน้อยมากจริงๆภายในนะคะ และนี่ยังจะมีในส่วนของ cool box อีกต่างหากนะคะ เราสามารถที่จะไว้นะคะในส่วนของขนมนะคะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆตู้เย็นแต่ไม่ได้เย็นถึงตู้เย็นนะคะ จะมีความเย็นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หน้าจอนี่นะคะ พอเป็นตัว Minor Change หน้าจอจะใหญ่ขึ้นนะคะ Connect ในส่วนของ T Connect แล้วด้วยนะคะ ใส่แผ่นตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะแอร์นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะคะแอร์หน้าหรือว่าแอร์หลังได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้นี่ลูกค้าลายไม้คือใหม่มากๆนะคะ สามารถที่จะเสียบ ยู เอส บี ก็ได้ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ด้วยนะคะ แล้วนะคะพวงมาลัย multifunction แล้วนั่นเอง และคันนี้นะคะที่การบอกดูแลมาดีมากๆ นี่เลยลูกค้าเอกสารคือเยอะมากๆ เดี๋ยวการให้ดูทีละอย่าง อันนี้นะคะก็คือกระเป๋านะคะ นี่คู่มือนะคะโตโยต้าคู่มือระบบนำทางนะคะ เพราะคันนี้นะคะ พอเป็นตัว Minor Change จะมีระบบนำทางแล้วนั่นเองนะคะ และนี่เลยใบถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เพิ่งจะเข้าศูนย์มานี่เองนี่ลูกค้าท่านใดซื้อไปก็คือไปเข้าที่เลขไมล์ สามหมื่นห้าพัน ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าดูแลมาดีและที่สำคัญคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car แล้วนั่นเองก็คือเขาจะรับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และรถของเรานะคะ คันนี้จะพลาดได้ยังไง ก็เป็นรถเกรด A เลยลูกค้านี่รถเกรด A กันเลยนะคะ และคันนี้นะคะ เอกสารอันนี้การจะให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ก็คือลูกค้าจะได้ดูว่ารถได้รับการตรวจสภาพแน่นอนแล้วสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกนี่ใบถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากโตโยต้านะคะสำหรับโตโยต้าเขาจะเป็นออนไลน์ทั่วประเทศนั่นเอง ไม่มี book service นะคะ ไม่ใช่ว่าคันนี้ไม่มี book service นะคะลูกค้าโตโยต้าเขาไม่ใช้ book service เพราะว่าจะใช้ในการออนไลน์ทั่วประเทศนั่นเอง แล้วนี่เดี๋ยวการจะพามาดูเลยนะคะสำหรับแถวที่สองนะคะ ใหม่มากลูกค้า โอ้โหเบาะแบบว่ากริบมากๆนะคะ นี่การให้แบบว่ากล้องแพนไปเลยนะคะสามแถวใหม่มากนะคะ แล้วเวลาที่จะเข้าแถวที่สามง่ายมากลูกค้า นี่แค่นี้เองนี่เลยนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากแล้วพรมเข้ารูปนะคะ อย่างที่การบอกการให้รอบคันนะคะ สวยมากลูกค้าเบาะใหม่มากๆทุกแถวจริงๆนะคะ แล้วเวลาที่เราจะขึ้นนั่งก็ง่ายแค่นี้เองนะคะ บอกเลยว่าง่ายจะไว้ชากาแฟที่เท้าแขนมีให้ครบเลย ยู เอส บี ก็มีให้ครบเลยนะคะ แล้วแอร์ไม่ต้องห่วงแน่นอน เพราะว่ามีทั้งหมด สาม ตอนแล้วก็นี่ลูกค้าสามารถที่จะเปิดเองได้เลยนะคะสำหรับแถวหลัง และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะ สภาพใหม่ทุกอย่างหรือเปล่าไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าดูเลย การบอกเลยว่าน็อตไม่มีไขนะคะ สภาพเดิมๆโอ้โหรูน็อตรูวงกลมนะคะ เอกสารหรือสติกเกอร์อะไรคือยังอยู่ทุกจุดนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของที่กันความร้อนใหม่มากๆ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หรือว่า สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเอง เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องอึดเครื่องทนตามสไตล์ของโตโยต้านั่นเองนะคะ และคันนี้เพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาด้วยนะคะ แล้วนะคะที่สำคัญ ดูแลมาดีมากๆ ต้องชื่นชมเจ้าของเดิมนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจะได้รับรถสวย ทะเบียนสวย มือเดียวจากป้ายแดงนะ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโล แล้วก็นะคะภายในภายนอกห้องเครื่องใหม่มากๆ ในราคาเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น การให้ส่วนลด สามหมื่น บาทไปเลยนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ การจะฟรีอันนี้ให้อีกอย่างหนึ่ง ลูกค้าดูคลิปนี้นะคะ ส่วนลด สามหมื่น ไม่พอนะคะ เพราะการจะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันไปเลยสำหรับคันนี้สำหรับคันนี้คันเดียวนะคะ แล้วก็คลิปนี้ด้วยพิเศษสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ดูคลิปของเรานะคะ บอกเลยว่า ต้องมีทั้งส่วนลดของแถม จุใจแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลยสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดเอาไปเลย เจ็ด ปีดอกเบี้ยก็ถูกมากๆ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ลูกค้าท่านใดจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์อยากเข้ามาคุยกันก็ได้เหมือนกัน และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบอกคุณการอยากได้คันนี้แต่ไม่สะดวกเข้ามาง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ บอกเลยนะคะว่าอยากจะดูวิดีโอคอลหรืออยากจะโอ้โหให้น้องๆวิดีโอคอลอยากดูจุดนี้จุดนั้นมากกว่าที่การรีวิวได้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถของการสวยแน่นอนนะคะ แล้วการยังรับประกันให้เครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลกันไปเลยนะคะ จุใจแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้การมารีวิวเองให้แบบว่า unlimit จริงๆนะคะ และสำหรับลูกค้านะที่บอกว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าการจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ซื้อรถของเราได้เลยนะคะ หรือลูกค้านะคะบอกคุณการอยากจะมาดูรถที่ร้านก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หาง่ายมากๆ หรือ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้แล้ว และบอกเลยว่าเรามีบริการส่งฟรีให้ทั่วประเทศ มุกลูกค้าจะมารับรถที่หน้าร้านหรือจะให้ส่งได้ทั้งหมดเลยนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าอย่าช้าเลย เพราะว่า บอกแล้วรถ rare item แบบนี้ไม่สองหมื่น สามหมื่น มีมาไม่บ่อยแล้วก็คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถที่เจ้าของเดิม เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ เข้าศูนย์นะคะแล้วก็สวยๆแบบนี้บอกเลยว่าอย่าช้านะคะ และวันนี้นะคะลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเต็นท์ไลออนคาร์นั่นเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ